คุณคงน่าจะเคยเล่นเกม Blind Shot ไปแล้วนะ ที่มันจะปิดตาแล้วก็ยิงกัน แต่ครั้งนี้มันเป็นยังไงวะ มันจะใส่รองเท้าไก่โอ๊กอะ ไก่โอ๊กที่มันเวลาบีบมันก็จะแอกแอกแอกกันนะ เออ เวลาเดินมันก็จะมีเสียงนั่นเอง จะใส่รองเท้าไก่โอ๊กอย่างนี้นะ เราต้องหาที่ซ่อนไว้ก่อน ผมจะอยู่ด้านบนนี้ ถ้าเราเดิน เออ นั่นไง กูว่าแล้ว กูโดนตีด้วย หัวใจมีอยู่สามดวงนะ มา มาตีคนนี้มา เฮ้ย มึงทำอะไรกัน เราต้องอยู่นิ่งๆ ไว้ก่อนเว้ย มันจะตีเราโดน โอ้ ทำไมกูตายง่ายจังวะ มา ตานี้แหละ ไม่มีใครรอดจากผม ขอให้กูได้เป็นนักตีด้วยเถอะ กูอยากตีคุณมานานแล้ว กูได้เป็น killer เราก็จะหวดคนได้นั่นเอง รอ runner วิ่งหนีก่อน เดี๋ยวเราต้องดูมุมสูง นั่นไง กูเจอมึงแล้ว มาดิ มาดิ มึงมา มึงมา มึงไม่รอดจากกู กูบอกเลย กูเจอมึงแล้ว โอ๊ย ทำไมโหดกันจังวะ นี่ไง นี่ไง ไม่รอดหรอก กูรู้ กูรู้ว่ามึงอยู่ไหน กูรู้ กูรู้ กูบอกเลย นั่นนะ เจอมันแล้ว ไป ไป ดัก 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 ดักตีมัน ดักทุบหัวแม่งเลย ไปไหนแล้ววะ กูรู้มึงอยู่ในช่องนี้ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่วะ โอ้ มันกวนตีน มันกวนตีนกู บอ เฮ้ย มึงกวนตีนจังเลย นี่ไง กูจัดการใครได้ไม่รู้ ตีมั่ว ด้านบนนี้ใช่ไหม โอ้ย ไม่โดนวะ เราต้องมองหา นั่นไง กูเจอแล้ว อุ๊บ หวด โอ้ย ไม่โดนวะ ทำไมมันยากจังเลยเนี่ย มันกวนตีนเราเว้ย พวกนี้ กูรู้มึงอยู่นี่ โอ้ เฮ้ย มึงหยุดให้กูตีสักตัวหนึ่งก็ดีนะ ไป ไป รุมซัดมันเพื่อน เออ อีก 3 วิไม่น่าทันว่ะ คือมัน เอ้า กูตีใคร คือมันยากอยู่นะ มันไม่ใช่ง่ายๆ เลยเนี่ย ครั้งนี้ได้เป็น runner เดี๋ยวหาที่ซ่อนก่อน โอ้ ทำไม runner มันแหลกจังเลยวะ นี่แล้วกัน แมว เป็นแมวน้อย อุ้ย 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 มันเอากันแล้ว ใจเย็นดิ อย่ามาตรงนี้เลย รอ รอ รอไว้ รอให้เขาตีกัน เราหลบไว้อย่างเดียว เฮ้ย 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 อย่ามาเว้ย อย่า อย่า นั่นแหละ เฮ้ย อย่า อย่า ไปบอกที่ซ่อนเพื่อนดีกว่า เฮ้ย โอ้ย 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 เออ เออ เห็นดิ ขึ้น ขึ้น กระโดด กระโดด เออ นี่ไง กูบอกที่ซ่อนหมดอะ ขึ้นมาตีกู ไปแล้ว อุ้ย ทำไม โอ้ ไปแล้ว อย่า ไม่ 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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เลือดกูเหลือหนึ่ง อ้า อย่า โอ้โห ยากอยู่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรกันวะ โอ้ ได้เป็นรันเนอร์อีกแล้ว เราต้องซ่อนที่แบบไม่ต้องเนียนมากนะ อ่ะ ตรงกลางเลย เพราะว่าเราจะได้อะไร ถ้าเนียนมาก ผมว่าคนน่าจะรู้ อ่ะ อยู่ตรงนี้แหละ เออ ก็ไม่รู้นี่หว่า เออ นั่นแหละ หวดแม่งเลย เออ นั่นแหละ เออ เอาแม่ง เอาแม่งเลย เออ นั่นแหละ อ๋อ ถ้าสมมติตีแล้วมันก็จะกลายเป็นคนฆ่าเหรอ อ๋อ อย่าเพิ่งมาตีตรงกลางนะเว้ย เจนไว้เว้ยเพื่อน มันอยู่นี่ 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 เจน เจน อย่ามาตีกู โอ้ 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 อะไร โอ้ ครั้งนี้เรากลายเป็นคนฆ่า กูรู้แล้ว ที่มันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ เออ แต่ว่ามันไปไหนแล้ววะ ขยับกันหน่อยเว้ย นี่ไง เอ้า โดนด้วย เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ กูดักทาง กูดักทาง นั่นแหละ นั่นแหละ เอาแม่งเลย ตีมัน อื้อหือ ไม่โดนวะ นี่ไง นี่ไง แตกหนึ่งครับ เออ อยู่ไหนวะ โอ้โห โอ้ นี่ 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 ลุมตีมัน ลุมตีมัน เจอแล้ว โคตรมัน กูบอกเลย อีกหนึ่งตัว อยู่ไหน อีกสองตัว โอ้ ไม่ทันว่ะ โคตรยากอะ โอ้ อยู่นี่เอง กูได้เป็นฆ่า เอ้า แล้วทำไมกูไม่ได้ลงสนาม เอ้า อะไรวะเนี่ย เน็ตช้าหรือไง ทำไมกูได้อยู่ด้านบนวะ เออ ถือว่าซีเคร็ต เล่นยังไงวะ คืออะไร How to play อ๋อ คือนักฆ่าฆ่ากันเหรอ เอ้า ทำไมกูได้อยู่ด้านบนเนี่ย มันจะแบนกูไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร คืออะไรวะ ได้แล้ว เยี่ยม เยี่ยม เอา อะไร คืออะไร ทำไมกูได้อยู่ด้านบนวะ กูไม่เข้าใจเลย โคตรเชี่ยเลย อะไรวะเนี่ย คืออะไร <gasps> กูจะโดนแบนไหมวะ เออ ช่างมัน ถือว่ากูรอดแน่นอนแหละ อ่ะ มึงมา นี่กูอยู่นี่แหละ มึงมาเอากูดิ ตีกูดิ เหี้ย แม่งกูรอด รอด รอดแบบโคตรจะชิว ไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้คืออะไร ขายของ เออ ดีเว้ย นี่ขายเงิน ขายเงิน เฮ้ย มีรางวัลฟรี 1,000 ด้วยวะ ทำไงวะ ว่าต้องจอยกรุ๊ป ไม่เอา กูได้อยู่ด้านบนเนี้ย โคตรสบาย อีกสักหน่อยก็น่าจะโดนแบนนะเว้ย เย้ ชนะแล้ว เออ ไม่ต้องโดนตีเลย ครั้งนี้ชนะแบบโคตรง่าย แอบไว้ แอบไว้ เนียนๆ ไว้ เออ นั่นแหละ ตีโดนละ โอ้ ขึ้นมา อย่า อย่า อย่ามาล่อกูตรงนี้ได้ไหม โอ้โห มันตีโดนกูเลยนะ โอ้ มันจะมาล่อกูทำไมวะ นี่ไง กูแอบก่อน <laughs> โดนไล่ตี มึงอย่ามาเว้ย มันอยู่นี่ มันอยู่นี่เว้ย เฮ้ย มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มาตีมัน มาตีมัน <laughs> ล่อ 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 โอ้โห โอ้ เจน เจน อย่า โอ้ จุก กูจุก อ้า อย่า อย่า หนีก่อนเว้ย ลงล่าง อุ้ย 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 บักห่ามึงเอ้ย ตีมันดิ อย่า เกือบ เกือบ 3 วิสุดท้าย กูรอด โอ้ เกือบไม่รอด อะไรแมวน้อย มาขอเป็นรอบสุดท้ายแล้วกัน ได้เป็นอะไรวะ อ๋อ ต้องตีกัน จำทางไว้ก่อน <laughs> เจอแล้วไง ทุบแม่งเลยเพื่อน เออ นั่นแหละ ทำไมกูเลือดเหลือ 1 แล้ววะ กูไม่ได้เล่นแป๊บเดียว อ๋อ กูทีมชนะ โอ้ โอเค โอเค ใครอยากลองประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ไป